สวัสดีครับวันนี้เรามากราบพระตอนเช้านะครับ เรา นำรูปพระศรีเมตไตรแกะสลักด้วย พลอยอเวจลีนหรือหยกอินเดียครับ มาตั้งให้ดูนะครับ มา ตั้ง เป็นพระแบบบูชานะครับองค์ใหญ่ พลอยอเวนเจลีนตอนนี้แสงไฟไม่ สว่างนะครับ ก็จะทำให้มองออกสีเขียวเข้ม ถ้ามีไฟก็จะเป็น ออกแสงนะครับโปร่ง ครับ พลอยอเวนเจลีน หรือหยกอินเดียนะครับ ก็มาบูชา เป็นรูปองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แห่งโชคลาภนะครับสี พระศรีเมตไตรหรือพระสังกัจจายก็พระแห่งความเมตตาแห่งโชคลาภ และสีเขียวก็เป็นสีแห่งโชคลาภด้วยนะครับ เป็นเนื้อ แร่พลอยอเวนเจลีนหรือว่าหยกอินเดีย ครับ ก็ช่างแกะสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะพระนะครับ ที่บ้าน เช้าเย็นเรากราบพระนะครับ ก็มีรูปองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไว้กราบไหว้นะครับ